สวัสดีตอนเช้า เสียงไป <coughs> เสียงไปไหนวะ อ่า ได้งานแล้วอินทนิน นะครับ เดี๋ยวไปรับของก่อนนะครับ ก่อนนะ หาที่เหมาะๆในการ ถ่ายวิดีโอก่อน อืม ยืนยันตัวตนแต่เช้า แม่ง ย้อนแสง ลำบากเนาะ แต่ก็ต้องทำ ฮ่า เดี๋ยวก่อนนะ งานอยู่ตรงไหนวะ เมื่อกี้ก็จิ้มไปเลย ไม่ได้ดูอะไรเลยกู โอ้โห ร่วมมิตรพัฒนาซะด้วย เมื่อกี้รอนานที่หาย เสียเวลาที่หาย ลูกค้าให้ติปมายี่สิบ ร้าน ร้านให้ ให้เป๊ปซี่มาแก้วหนึ่ง เนยกับเครื่องดื่มสี่แก้ว บัวลอยสิบถ้วย และร้านเพิ่งเปิด นั่งรอแบบ หงุดหงิดอะ ก็แล้วแต่ขี้เกียจไป ขอค่ารอเขายังมีสินน้ำใจให้ครับ ให้นี่มาตามนั้นนะครับ เดี๋ยว ไปรับงานต่อดีกว่า เกียจะหาย เจดา เจดา เจดาจำได้ไม่กด นี่ดีกว่า สี่ เพิ่งสองร้อยกว่าเองนะโอ้โหเจอแต่ละร้านไปปวดหัวเลย ได้งานส่งของบ้างไหมเนี่ย โอ้โห เอ็ม เค ยังไม่ติดอ่ะ กดผิด อืม ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเนี่ย วันนี้ถึงบ่ายสามยอดเพิ่งได้ สี่ร้อยกว่าบาทเอง ตั้งแต่เก้าโมงอ่ะ โอ้โหแบบ งานมัน เจองานรอนานด้วย เจอสามล้านอ่ะ ร้านหนึ่งสี่สิบ ร้านหนึ่งชั่วโมงหนึ่งอ่ะ ร้านหนึ่งสามสิบ สามสิบแบบ โอ้โห แบบตายเลยอ่ะ แบบ ยอดมันนี่แย่เลยแล้วแบบ งานบินก็ไม่มี เมื่อวานสงสัย เมื่อวานวาเลนไทน์สงสัยซื้อของ เปย์ไปหมดแล้วมั้ง เออ วันนี้แบบดูแบบเหงาๆไงไม่รู้ กว่าจะได้แต่ละงาน เหนื่อยเหนื่อยวันนี้ได้แต่เจ็ดร้อยก็ถือว่าบุญแล้วนะ วันนี้ตกเย็นอ่ะ โอเค เดี๋ยวไปรับงานนี้ก่อน ห้าร้อยเจ็ดสิบสองบาทแล้ว เส้นตัดใหม่พอมีงานหน่อย เรียบร้อย เชสเตอร์กิลโลตัสหลักสี่ ไปไหนวะเนี่ย ลาดปลาเค้า โอ้โห แม่เจ้าเอ้ย วันนี้จบไลน์แมนนะครับ วันนี้ตอนรู้สึกว่า เงียบๆไงไม่รู้อะไลน์แมนไม่ได้งานส่งของ ไม่ได้งานแบบ เกินร้อยเลยอะเออ ได้แค่แบบสี่สิบสอง สิบแปดรอบอะเนี่ย ได้แปดร้อยยี่สิบ งานเงียบงานเงียบ มัน เมื่อวานวาเลนไทน์มั้งคนแล้วก็เจอร้านรอนานด้วย อาจจะไม่ได้เงียบอะไรขนาดนั้น แต่ไปเจอร้านแบบรอนานสามร้านอ่ะ มันเลยทำให้แบบเป๋ไปเลยอ่ะ ยอดแม่งเป๋ไปเลย นะครับ ปกติเวลานี้แม่งต้องเก้าร้อยพันแล้วนะ แล้วดูดิ พยายามดันตัวเองให้เข้าโซน โซนข้างในเมืองนะ แต่แม่งไม่เข้าดูดิ แม่งวิ่งอยู่แค่ตรงเนี้ย มีตอนเย็นเนี่ยเข้าไปแยกเกษตรหน่อยเดียวก็จะกลับอยู่แล้ว ว่า แต่ไม่อยู่แถบเนี้ย ซึ่งอยู่แถบเนี้ยงานมันห่าง งานมันทิ้งช่วง เออ ถ้าแบบเอาเข้าไปอยู่ข้างในหน่อยอย่างเงี้ย อย่างที่เคยวิ่งอ่ะ พวกแบบข้างในเมืองอย่างเงี้ย งานมันยังแบบมาเรื่อยๆใช่ปะ จังหวะพอไปอยู่แถวๆพวกวัชรพลเพิ่มสิทธิ์อย่างเงี้ย บางช่วงบางจังหวะมันงานมัน งานมันทิ้งช่วง เออ ก็ได้ประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้งานวินด้วย งานส่งของไม่ได้เลยนะครับ มันก็เลยทำให้ยอดมันก็เลยแบบกว่าจะกระเตื้องขึ้นมาถึงพันหนึ่งเนี่ยมันก็เลยยากนะครับ โอเค วันนี้จบเพียงเท่านี้ แปดร้อยยี่สิบ เหนื่อยๆนะครับ โอเค อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด ซับสไครบ์ ช่อง ไอมินทีวี ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ